สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
พ่รีมค่ะ
ด้าค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราตั้งใจทำมาเพื่อคุณลุงคุณป้าหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ใช่
ที่มีอาการเข่าเสื่อมหรือว่าปวดเข่าขณะเดินนะคะ โดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เดินเดินไปแล้วก็รู้สึกเมื่อยนะคะหรือว่าลุกขึ้นมาก็เจ็บเข่าเนาะหรือว่าเข่าไม่ค่อยมีแรงนะคะยังไงก็ต้องดูคลิปนี้และคลิปนี้เป็นคลิปของคุณเลยนะคะ
ค่ะ เราจะนำของใช้ในบ้านง่ายๆนะคะ อย่างเช่นขวดน้ำนะคะ หรือผ้าขนหนู หรือเก้าอี้ที่มีพนักพิงนะคะ
ใช่
มาใช้ช่วยบริหารหัวเข่าค่ะ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งเครื่องมือราคาแพงๆเลยค่ะ
ใช่ถ้าใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงแล้วก็ยังไม่มีไอเดียว่าอยากจะออกกำลังกายยังไงนะคะหยิบของใช้ที่มีในบ้านของคุณแล้วก็ออกกำลังกายพร้อมกับพวกเราเลยค่ะ 5. อุปกรณ์กายภาพจากของในบ้าน 1. เก้าอี้ที่มีพนักพิง ควรเลือกแบบที่ไม่มีล้อและมั่นคงนะคะใช้สำหรับนั่งฝึกท่าบริหารเข่ายืดขาหรือฝึกการทรงตัวค่ะ 2. หมอนหรือผ้าขนหนูม้วน ใช้รองใต้เข่าตอนนอนฝึกได้นะคะหรือม้วนไว้พาดขาให้สบายขึ้นค่ะ 3. ขวดน้ำดื่ม ขวด 500 มิลลิลิตรหรือ 1 ลิตรก็ใช้แทนดัมเบลได้นะคะ สำหรับฝึกแขนหรือเพิ่มแรงขาระหว่างท่าเหยียดค่ะ 4. ถุงข้าวสารเล็กหรือถุงทราย เอาไว้ถ่วงน้ำหนักเวลาฝึกขาเบาๆหรือพาดข้อเท้าระหว่างฝึกได้นะคะ 5. กำแพงบ้าน ใช้พิงหรือฝึกทรงตัว ยืนขาเดียว หรือสควอตเบาๆก็ปลอดภัยค่ะ กำแพงบ้านอันนี้ของดีเลยนะคะ ค่ะใครที่มีอุปกรณ์หรือว่าของครบแล้วนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเรานะหรือว่าจะมีบางคนนะพี่พิมพ์ที่เขาประยุกต์ใช้หยิบใช้ของที่อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยก็จะมีไม่ว่าจะเป็นอย่างอื่นเนาะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะคะ
ค่ะ ค่ะการฟื้นฟูที่ดีนะคะ สามารถเริ่มได้ง่ายจากของที่เรามีเลยค่ะ ขอแค่ไม่หยุดขยับเท่านั้นเองนะคะ
ใช่เดี๋ยว EP หน้านะคะก็จะมาเจอพวกเรา2คนเนาะ EP หน้าเราก็จะพาไปใช้ของพวกนี้ในการออกกำลังกายให้เข่าเรากลับมาแข็งแรงอีกครั้งนะคะ
ค่ะการมีสุขภาพที่ดีนะคะ เริ่มต้นง่ายๆจากบ้านของคุณเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ
เข่าของคุณให้เราดูแล ปรึกษาเราทันที HCS คลินิกรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม